อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ วันนี้เรามาต่อจากเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเราคุยกันเรื่องอะไรแล้ว เรื่องนะครับ สาเหตุที่ทำให้นะครับ ริสกี นะครับ น้อยนะครับแล้วก็ เมื่อคืนคุยกันถึงไหน สาเหตุนะครับที่ทำให้ริสกีนะครับ ลดนะครับก็คือว่า เราไม่มอบหมายนะครับตอนละนะครับจากอุมัรบินคอสตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ได้กล่าวว่าท่านรอซูลนะครับได้กล่าว ความว่าถ้าหากพวกเจ้า ไม่ได้มอบหมายกิจการต่างๆของพวกเจ้าแด่อัลลอฮ์อย่างแท้จริงแน่นอนนะครับ พระองค์นะครับจะทรงประทานปัจจัยยังชีพนะครับแก่พวกเจ้า นะครับ เสมือนกับที่พระองค์ทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่นกนะครับโดยที่มันนะครับบินออกไปในยามเช้านะครับด้วยท้องนะครับที่ว่างเปล่า และบินกลับมาในตอนเย็นนะครับด้วยท้องที่อิ่มเอมนะครับ รายงานจากติมิซีนะครับ ตัดสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับไม่ติดต่อเครือญาติพี่น้องนะครับริกีจะไม่บังเกิดอย่างแท้จริง กับคนไม่ให้ความสำคัญกับเครือญาติพี่น้อง ไม่ไปเยี่ยมเยียนไม่คบหาไม่สนใจใยดีนะครับยามเจ็บไข้ยามยากจนนะครับขัดสน แต่สำหรับการติดต่อกับเครือญาตินะครับจะทำให้ปัจจัยยังชีพนั้นกว้างขวางนะครับจากหะดีษนะครับของอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านรอซูลนะครับกล่าวความว่าผู้ใดชอบที่จะให้ปัจจัยยังชีพของเขานั้นกว้างขวาง และ ให้อายุของเขานั้นยืนยาวดังนั้นเขาจงติดต่อกับเครือญาตินะครับ เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ทั้งสองนะครับ คนที่ไม่ปฏิบัติละหมาดล่ะนะครับหรือละหมาดไม่ตรงเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวความว่าผู้ใดรักษาการละหมาดฟัรดูของพวกเขา จะไม่ถูกบันทึกว่าเป็นผู้ถูกหลงลืมนะครับ คนไม่ทำละหมาดชีวิตจะมีแต่คับแคบ หม่นหมอง นะครับจากความเมตตาของอัลลอฮ์ ที่จะเพิ่มเติมให้ดียิ่งไปอีกนะครับคือต้องให้ละหมาดในช่วงเวลาของการละหมาดนั้นๆโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนว่าให้ละหมาดใน ละหมาดของมันคนละหมาดไม่รีบละหมาดไม่ตรงเวลาก็ทำให้ห่างไกลจากความดีซึ่งมันจะยกชีวิตนะครับมีความบารอกัตนะครับมากขึ้น นะครับไม่ทำดีไม่ทำอิบาดะห์ไม่เชื่อฟังคำสั่งใช้คำสั่งห้ามคนไม่ทำละหมาดคนไม่ออกซะกัตคนกินดอกเบี้ยไม่ทำดีต่อพ่อแม่ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ในชีวิตยังมีปกติสุขมีปัจจัยยังชีพมีเงินมีทองใช้ระวังเป็นการให้ริสกีแบบ อิสติรอดคือแบบโดนทดสอบเป็นขั้นๆจนเงือกสุดท้ายของลมหายใจมาถึงสุดท้าย จะขาดทุนเพราะหลงในวัตถุดุนยาจนไม่มีไม่สนใจต่อคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของศาสดาดังหะดีษความว่าเมื่อใดที่เจ้าเห็นอัลลอฮ์ให้สิ่งที่บ่าวพระองค์ชอบบนความชั่วของเขาแท้จริงแล้วมันคือการให้แบบอิสติรอด บันทึก โดยอิหม่ามอะห์มัด อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่เราจะปฏิบัติให้ ชีวิตผู้ศรัทธาดีขึ้นนะครับหรือเราจะทำให้ชีวิตบกพร่อง ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของท่านเองทุกคนล้วนอยากได้ความผาสุกมีริสกีชีวิตที่ดีก็ควรหมั่นทบทวนตัวเองอยู่เสมอว่าเราทำดีแค่ไหนที่จะให้พระผู้เป็นเจ้ารักและมอบความสุขให้แก่เรา วัลลอฮุอาลัมนะครับ อันนี้นะครับไม่ได้แบบ มาสอนใครนะครับแต่ว่านาซีฮัตตัวเองและก็เตือนตัวเองนะครับ ก็ นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ตอนเช้าๆนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์